ยังมีการแข่งขันนะลูก แต่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนห้องเรียน ดังนั้นโรงเรียนเราเนี่ยจะได้เปรียบ นะผอ.ได้ไปดูการแข่งขันเอเชียนเกมนะ ขอชื่นชมเรื่องของวินัย ของนักกีฬาเนี่ยโอ้โหสำคัญมาก สิ่งที่อยากจะเล่าก็คือหนึ่ง นะครับ ให้ได้คะแนนสูงๆทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา ได้จัดสอบปลายภาคนะคะ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เรามาชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ว่าในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนตั้งใจทำข้อสอบกันมากแค่ไหนค่ะ
Korat Sport News. Subscribe, like and comment. Don't forget to.